เนี่ยแพะลูกรัก ลูกรักปู่เลยนะ นะป้อนนมแพะจับไว้แน่นๆ จับไว้แน่นๆเออ
นั่นแหละๆจับไว้ดีๆลูก
จับไว้แน่น ลูกรักปู่เลยนะ
บ่ได้กินดอกพ่อใหญ่9 โมงกว่าผมก็จะมาส่งเนื้อ
แพะกินนม เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันถือ
9 โมงจะออก
ฮะ
โมงกว่า
เปลี่ยนกันถือ
แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดกับเขาว
เปลี่ยนกันถือ เออ
ตัวพวก
เนี่ย
แพะตามไป
ดูด้วยเนี่ย
ยางสองยางยังจะได้ไป
ลูกรัก ลูกรักปู่เลย
ได้ เนี่ยคนต่อไปน้องโฟส คนต่อไปน้องโฟสอ่ะโฟสคนต่อไปให้น้องโฟสคนต่อไปให้น้องโฟสกินอยู่อโปมาอโปให้น้องโฟสให้น้องโฟสลองดูก่อนให้น้องโฟสลอง
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันดูดูไปแล้วนะมัวแต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกยังไงเรียกแพะเขาเรียกยังไงนู่น
บุญทรง
แพะตาม
มานี่เบิ้งเบิ้ง
ตามปู่น่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อบุญทรง นี่เห็นไหมเนี่ยดูปู่ป้อนให้ดูนะจับไว้แน่นๆจับไว้แน่นเดี๋ยวดูดเอง
มาจับแน่นเดียว
สองมือเลยนะนี่นี่เวลานั้นมันก็จะดึงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันดูดแล้วอากาศมันไม่เข้ามันก็ดึงออกมา
นะ
เนี่ย มันดูภาษาเนี่ย
นี่แพะลูกรักเลยนะเนี่ย ลูกรักปู่
แพะยกหาง
อืม
เอาลองดูสิใครกำลังดีๆมา
นี่
จับสองมือลูก เออ นั่นแหละจับไว้กดไว้อย่า
จับไว้เนอะ
คอยดูมันจะดึงจืดปล่อยมันเออ ดึงไว้นานแหละ
จับไว้แน่นๆเดี๋ยวดูดเอง
มันดูดเองแต่มันเออมันจะดึงเลยนะเพราะว่าอากาศมันไม่เข้า มันก็เลย
น่ารักไหมแพะน่ารักไหมบ้านปู่ไม่มีแกะนะมีแต่แพะ
แกะบ่มีแกะ
เดี๋ยวปู่จะหาแกะมาเลี้ยงเป็นเพื่อนแพะแล้วเนี่ย
ถ้าเราเห็นน้ำลายแพะ
เออเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวป้าพาไปดู
เคยเห็นควายไหม
สายๆเดี๋ยวป้าพาไปดูควาย
กลัวกลัว
ไหน เอาให้น้องป้อนด้วยนะอโปเอาให้น้องฟอสน้องโฟสป้อนด้วย ไปจับไปไปกลัวกลัวไม่ป้อน
โฟกัสโฟกัส
ดูเลยนะ
มากินเลย
จับจับจับแน่นๆ
สองมือ
จับสองมือจับแน่นๆ นี่
แพะน้อย
เอ้ยคุกเข่าคุกเข่ากินมีระเบียบเลยนะ
ไปเราเนี่ยตะลูกแพะ
จับได้ จับได้หนู
ลายแพะออก
อืม